ขวาพ้นซ้ายพ้นไหม
ขวาห่างห้าสิบเซน
เออ
อันนี้
อันนี้เราไปยังไปไม่ถึงไหนเราก็ต้องลงไปดูกันซะแล้ว
เทส โอเคตรงมาเลยตรงมาเลย เฮ้ยอย่าอย่าตรงมาตรงมาอย่างเดียวตรงมาอย่างเดียว หักซ้ายเราเออตรงมาตรงมาเลย ตรงยาวมาเลยยาวมาเลย หักซ้ายเรานิดนึง ยาวมาเลย เออหักออกมาซ้ายเลยโอเค โอเคช้าอย่าทับผม โอเค ลองมาออกมาหน่อยเอาหน่อยขึ้นไม่ได้
จะถ่ายทอดสดเหรอ
เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเอาวิดีโอให้ให้เนี่ยมันดูก่อน
มันมาไม่ได้แน่นอน
ตัด ประกอบตัดสินใจ
มาไม่ได้แน่นอน
ขอโอเคขอโอเค หกหนึ่งนะแม่แล้วหนาม
โดนแล้วเหรอ
ไม่ใช่หัวกระแทกไปหนึ่งหนามหนึ่ง
ใส่หมวกกันน็อกไหม
ยืนหน้ายืนตาไปไม่ได้แล้ว อาจจะมีเลือดไหล
มันคือทางของเราใช่ไหม จะไปไหนกันเนี่ย มันก็ไม่เห็น ไหลไหลซ้ายก่อน แต่แล้วก็ เออครับครับไป เยี่ยมมาก หล่อวะ
เดี๋ยวหักเลยนะ ฮะ
ไอ้นี่มันยังยังไม่ถึงกิโลเลยนะ
มันไปยังไงอะเหมือนมันปิดเลยอะ
ติดว่า ต้นไม้ล้มอ่ะ
ไปไม่ได้อะยังไงอะไปไม่ได้จริง้
โอ จบเลยอ่ะ
แล้วทำไงอะ ทำปิดเหรอ
เรา ลงต้นไม้ล้ม
ต้องมือยือออกเหรอ
ฮึบ โอ้ยเดี๋ยวลงไปดูก่อนนะครับผม
พอพอ ถอยถอย ถอยถอยพอ น้ำมาเลยครับน้ำมาเลยครับ น้ำมาเลยครับ สวัสดีครับ
ยอดครับ ไปขึ้นรถ